พามาลองจับ vivo X300 Series ครับ ตอนนี้มีทั้งรุ่นปกติแล้วก็รุ่น Pro ที่สำคัญคือรอบนี้ครับ ใครเป็นสาย telephoto สายคอนสายซูม นี่เลยครับ มีกล้องซูมทั้ง 2 รุ่นเลย รอบนี้ครับไม่ได้มีเรียกว่าเป็น X300 mini แล้วเพราะมันคือ X300 ครับแต่ว่ามาในไซส์ของหน้าจอ 6.31 นิ้ว เรื่องของตัวชิปเซ็ตครับได้เหมือนตัวรุ่นพี่เลยคือจะเป็น Dimensity 9500 นะครับมาพร้อมกับพวกเทคโนโลยี blue chip ต่างๆ ถ้าเกิดดูในเรื่องของตัวเครื่องครับคราวนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันตัวสีชมพูเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือบริเวณของตัวโมดูลกล้องครับฐานเขาเนี่ยมันจะมีลูกรุ้งแบบนี้ครับสำหรับตัว X300 นะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กล้องอันนี้คือเซ็นเซอร์หลัก 200 ล้านพิกเซลนะครับผม HP B5 นะครับแล้วก็ตัว telephoto อันนี้ก็จะเป็นแบบ periscope 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกับตัวกล้องหน้าเซลฟี่ครับอันนี้คือ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้มี auto focus ทั้งหมดทั้งชุดกล้องหลังและตัวกล้องหน้าด้วย ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยรอบนี้ X300 เนี่ยมันมีชุดเลนส์ต่อเหมือนกับรุ่น Pro หรือเปล่าครับมาดูกันนี่เลยครับ นี่คือ X300 รุ่นปกติครับแต่เขาจะมีชุดเลนส์นะครับที่สามารถจะหมุนแล้วก็เป็นไซส์ APO เหมือนกันครับซูมได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยมันจะมีแค่ชุดบ้องเลนส์ประมาณนี้แล้วก็กล้องเองพอเข้าโหมด telephoto แล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับมันจะมีตัวของ Telephoto Extender พอกดปุ๊บ นี่ครับก็ใช้เป็นตัวเลนส์ Telephoto Extender ครับโดยที่จะมีระยะของชุดเลนส์นะครับเป็นแบบนี้ 400 นะครับระยะของการใช้เลนส์ telephoto ครับ 800 นะครับมม แล้วก็ที่ 1,600 นะครับเดี๋ยวลอง เอาเด้งเด้งเด้ง นี่คือ 3,200 นะครับ 5,400 ชึบนี่ครับ แต่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์เริ่มต้นนะครับนี่ครับ เฮ้ย 3,200 นี่คือมีความดูเป็นเงาเงานกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ถ้าระยะประมาณ 1,600 ประมาณนี้ครับ เรียกว่าตัวเล็กนะครับกับชุดกล้อง X200 Ultra ที่จะมีชุดกระบอกซูมให้แต่ว่าครั้งนี้กับ
เรียกว่าเหมือนกับตอน
X300 Series รอบนี้ X300 คุณก็จะมีชุดเลนส์ไปสามารถซูมได้ด้วยครับ สำหรับตัวของ vivo X300 Pro นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ panel จอ 6.78 นิ้วนะครับก็คือจะเป็น screen size ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับแล้วครั้งนี้ถ้าเกิดสังเกตก็คือนี่ ที่เคยบ่นๆกันว่าตัว Pro Series หรือว่า X200 ตอนนั้นมันจะมีความเป็น Nano Curve Display ครับรอบนี้คือเป็น flat
这个是小的，这个是那个是大的，
เดี๋ยวนะ flat เรียบราบเป็นแผ่นเดียวครับเป็นแบบนี้ฮะ
但是那个手柄只有大的。
เป็น flat panel นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นจอโค้งต่อไปแล้วชิปเซ็ตเป็น Dimensity 9500 นะครับตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดชุดกล้องเนี่ยถ้าเกิดไล่จากตัวกล้องเซลฟี่ก็ 50 ล้านพิกเซลมี auto focus นะครับถ้าเกิดเป็นชุดกล้องหลัง ตัวนี้จะได้เป็นตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide ก็ 50 ล้าน ถ้าเป็นตัวของ Telephoto จะเลือกใช้เป็นตัว HPB นะครับที่ 200 ล้านพิกเซลครับ เพื่อการซูมถ่ายระยะไกลๆหรือว่าพวก Stage Mode เนี่ยมันคมชัดแล้วก็ไปได้หลายระยะมากขึ้น อันนี้ถ้าเป็นเซตของตัว X300 Pro ครับ ก็คือชุด grip กล้องก็เอาจริงจะคล้ายตอน X200 Ultra นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบเลย ตั้งแต่ในส่วนของตัว grip นะครับ กดปุ๊บปลดล็อกออกมาได้แบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีแบตเตอรี่เหมือนกัน แล้วก็มีพวกแนวชัตเตอร์ ปุ่มชัตเตอร์ครับเลเวอร์เลื่อนซูม แล้วก็ปุ่ม Record อัดวิดีโอ นะครับนี่คือ นี่100 200 800 1,600แล้วก็ไกลสุดเหมือนกันครับ1,400นะครับนี่คือระยะเลนส์ทั้งหมดที่ตัว X300 Pro นะครับทำได้นะครับนี่ ครับอันนี้คือชุด rig นะครับประกอบกับ X300 Pro นะครับ ก็คือคุณสามารถจะเอาตัวกล้อง ของ X300 Pro ครับมาใช้ในการถ่ายวิดีโอได้แบบนี้เลย rig ก็จะมีให้เลือกครับมีติดทั้งตัวของไมโครโฟนได้นะครับ มีตัว cooler นะครับเป็นแบบ พัดลมนะครับแล้วก็ตัวเครื่องของ X300 Pro ครับ นะครับจริงๆคือนอกจากเนี่ยเรามีชุดเลนส์มี ND filter ครับแล้วก็ เหมือนกับเนี่ยประกอบของเข้าไปเพิ่มได้นะครับแต่ตะกี้ที่เห็นคือแบบเนี่ย มีไฟนะครับเขามีไฟให้ประมาณนี้เลย คือประกอบได้หมดครับเพราะว่ามี cold shoe ด้านบนครับ นี่ครับเล่นได้เผื่อใครแบบเป็นสายกล้องครับอยากไปลองกัน X300 Pro นี่ครับเป็นไซส์ตัวเครื่องของ X300 กับ X300 Pro นะครับเผื่อใครบอกว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วตัวไหนมันดูน่าสนใจน่าเล่นกว่ากันนะครับคือต้องบอกว่าทั้งคู่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ flat panel นะครับคือรอบนี้ไม่มีความโค้งให้แบบ ระคายเคืองใจแล้วนะครับแต่ว่าขนาดก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับถ้าเกิดเทียบเดี๋ยวนะเอาฝั่งนี้ดีกว่าชัดเจนกว่านะครับนี่ครับ ไซส์ตัวเครื่องครับ 6.3 กับ 6.78 นะครับลองดูว่าชอบไซส์ประมาณไหน นะครับส่วนตัวหน้าจอครับสีสันสดใสครับลื่นไหลสุดๆไปเลยนะครับเอาจริงแล้วตัว panel จอนี้คือ ดีทั้งคู่เลยฮะ นี่ครับ ระบบปฏิบัติการครับตอนนี้ก็คือเป็น Origin OS เวอร์ชัน6นะครับถ้าเกิดสังเกตดู UI เนี่ยมันก็จะมีโอ้อะไรเพียบเลยนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้มาลองจับลองเครื่องก่อนก็พยายามจะดูเรื่องของสเปคแล้วก็หน้าตาดีไซน์กันก่อนครับส่วน Origin OS เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีวันเปิดตัวครับเราน่าจะได้รู้ข้อมูลกับ Origin OS เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวลองให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยมันมีความลื่นไหลน่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนครับตัว Origin OS 6 แล้วก็ตามข่าวคือมันจะเปิดตัวแล้วก็มีให้ใช้งานในบ้านเราด้วยนะครับสำหรับ OS ใหม่ล่าสุดตัวนี้ วันนี้จะพอได้ลองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของภาพถ่ายทั้งหมด แล้วก็ตัวเครื่องแบบลง detail ยังไงขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเพราะวันนี้งานเปิดตัวคนเยอะเดินกันพลุกพล่านมากๆครับอาจจะมีแค่เรื่องของตัวเครื่องสเปคคร่าวๆ แล้วก็อุปกรณ์เสริมและการใช้งานให้ดูก่อนนะครับ ส่วนใครอยากรู้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมครับคอมเมนต์มาสอบถามกันได้ครับมีเวลาลองเครื่องอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวไปลองถ่ายภาพเก็บมาหลาย ๆ แบบเลยว่าตัวกล้องครั้งนี้ของ X300 Series จะเป็นยังไง เช่นเดียวกับการเปรียบเทียบภาพกับ X200 Pro ด้วยครับว่าออกมารอบนี้แจ่มกว่าเดิมหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ผมยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และอย่าลืมกลับมาชมคลิปทดสอบกล้อง X300 แล้วก็เทียบกับ X200 Series ครับ
เย็นอ่ะ